ผมชื่อต่องครับ ตอนนี้ผมกำลังเขียนหนังสือเรื่องราวของการทำความดีของคนหลายๆคนที่ผมรู้จัก เพื่อให้คนที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ได้เห็นถึงคุณค่าของการทำความดี หรือผลร้ายต่อการละเลยบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งผมอยากจะเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งให้ฟังกันครับ แต่ก่อนเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรก็ต่อเมื่อมีผลประโยชน์เข้าตัวเองเท่านั้น แต่มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยในการตัดสินใจของตัวเขาเอง ที่มันจุดประกายความดีในตัวของเขาให้ออกมา เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในวันหนึ่งที่เขากำลังกลับบ้าน เขาคนนี้ชื่อโหน่งครับ การตัดสินใจที่ผิดพลาดที่มีเพียงเส้นบางๆแบ่งกั้นระหว่างการทำและไม่ทำความดี ทำให้เราทราบว่าเราไม่ควรมองข้ามการทำความดีแม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อย หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้เขาโทษตัวเองมาตลอด เขาสัญญากับตัวเองว่าต่อจากนี้ไปเขาจะต้องทำแต่ความดี และนี่เป็นตัวอย่างการทำความดีที่เขาได้ทำครับ
ตัวเองดีกันนะ จุ๊บจุ๊บเฮ้ย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เฮ้ยน้องหาเรื่องพี่เหรอ
พี่ผมขอเถอะครับ
แล้วน้องยุ่งอะไรด้วยอ่ะ ฮีโร่น้อง คนดีเหรอ เป็นไงอ่ะอยากยุ่งอีกนะ ปุ๊บอมเสีย
พี่ครับ เป็นไงบ้างครับ
พี่ไม่เป็นไรน้อง แล้วน้องเป็นไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับพี่ผมโอเค ผมขอบคุณพี่มากๆนะครับ
ไม่เป็นไรน้อง
ทำไมพี่ถึงช่วยผมอะครับ
พี่เคยพลาดมาก่อนพี่ไม่อยากผิดพลาดอีกแล้ว งั้นพี่ไปก่อนนะน้องดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ในบางครั้งการทำความดีไม่ใช่เรื่องง่าย อาจทำให้เกิดความท้อขึ้นในใจ แต่หากมีความพยายามที่จะทำแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ย่อมคุ้มค่ากับความพยายามของเราแน่นอน บางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดจากการทำสิ่งที่ไม่ดีไป เราไม่อาจกลับไปแก้ไขได้อีก แต่เราสามารถหันกลับมาทำความดีโดยเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด เหมือนพระองคุลิมาลที่ได้ทำสิ่งผิดพลาดในอดีต แต่เรียนรู้ความผิดพลาดนั้นมาปรับปรุงและพัฒนาตัวท่านเองในที่สุด มาทำความดีกันนะครับ เพราะการทำความดีของคุณนั้นจะต้องมีประโยชน์ต่อสังคมไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน และมันอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นในการทำความดี เหมือนกับเขาคนนั้นที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผม วันนี้เป็นวันแรกของการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งสำหรับผมถือว่าเป็นวันดีๆในชีวิตอีกวันเลยครับ พี่ครับพี่ครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับน้องครับ อ้าวคนรู้จักเหรอ
อ๋อ ครับ เขาคงจำผมไม่ได้หรอกครับ แต่ผมอะจำเขาได้ดีทีเดียว ถ้าไม่ได้เขาช่วยไว้ในวันนั้นนะครับ ผมคงไม่ได้เข้าสอบ และก็ไม่ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยและคณะที่ผมใฝ่ฝันไว้หรอกครับ